โอเคครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดถึงเฟรมนะ ที่เราวิ่งไปงานล่าสุดในงาน Isuzu Race Spirit ทำไมเราไม่ออกเกียร์สองทำไมเราถึงไม่ใส่ตัวกันยกหรือว่า wheelie bar นะครับ จากที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยเฟรมเราเนี่ยเราจะเห็นว่าเฟรมเราเนี่ยจะเป็นช่วงสั้น หรือเรียกว่าวู้เฮียแม่งของ อันนี้แสดงว่าเครื่องแม่งแรงจริงนะอันเนี้ยที่ทำมาใหม่อะแค่จับแม่งหลุดเลยอะเฟรมเราเนี่ยมันเป็นเฟรม body เก่าครับ อันนี้อายุมันประมาณเกือบสิบปีแล้ว แล้วเราจะเห็นว่ามันเป็นมันเป็น short body อยู่ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยเฟรมในทีมอื่นเนี่ยจะขยายออกไปจากจาก diameter เนี่ยสักฟุตหนึ่งถึงสาม สามสิบถึงสี่สิบเซนแล้วแต่ทีมนะครับ และแต่การวางเครื่องของแต่ละทีม แต่ของเราเนี่ยมันยังเป็นในมิตินั้นอยู่ สมัยก่อนเนี่ยรถคันนี้เราไล่กันมาตั้งแต่ประมาณ แปดร้อย ม้าไม่ฉีดนะครับ no NOS ไม่ฉีด แต่ปัจจุบันเนี่ยล่าสุดที่ก่อนที่เราจะวิ่ง Isuzu Race Spirit เนี่ยเราวิ่งเราขึ้น dyno เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด ตัว ที่ boost แปดสิบ ไม่ฉีดนะครับ no NOS หมายความว่าที่แรงม้าขนาดเนี้ย body เนี้ยก็มีความเป็นไปได้ว่าจะเอาไม่อยู่แล้วครับ
ส่วนเฟซพี่โน้ตก็เหมือนเดิม
ยกล้อยอมเดิม เออมันเออทำไมมันยกอีกแล้วอ่ะมันยกแล้วมันก็หายแล้วพอมันเราใหม่มันก็หาย
แก้แก้
แม่เครื่องมันแรงขึ้น
เพิ่มแรงขึ้น
เอาเหรออ๋อเครื่องเครื่อง
แล้วระยะรถระยะรถเรามัน
เมื่อคืน เมื่อคืนขึ้นในโดว่าพันหนึ่ง
เหรอ
พันหนึ่งร้อยสิบเอ็ดตัว
หนึ่งหนึ่งหนึ่ง
ต่อพันเจ็ดบูทแปดสิบนะ
อืมอ๋อ เหรออ๋อเครื่องขยายความจุมา
ใช่
เออก็กลายเป็น torque ดึงแรงอีก
ม้ามันเพิ่ม torque เพิ่ม
ลูกลูกไซร้อยยี่สิบ
อะไรเงี้ยมันก็เลยยิ่งหนักขึ้น
ก็จะถามตาวุฒหลายรอบแล้วคนคอมเมนต์เยอะมากเลยเวลาพี่เฟรมที่โน้ตนัดยกล้อเขาถามว่าทำไมไม่ใส่หางไม่ใส่กันยก
ใส่ไม่ได้
ไม่อยาก ใส่
wheelie bar
มันเพิ่มน้ำหนักรถเยอะ
เพราะอะไรเพราะอะไร
มันหนักอ่ะ
หนักรถเยอะนี่แค่นี้
เหรอ
ก็หนักอยู่แล้ว
รถตัวรถมันก็หนักอยู่แล้วเข้าใจป่ะ
อ่าซึ่งซึ่งซึ่งเราต้องการให้เบาที่สุดอยู่แล้วอ่ะ
เราต้องการให้มันเบา
เคยยกวันนั้นอะสามสิบโลถึงปะ
ถึง
ถึงประมาณสามสิบกว่าโลอ่ะเออก็เลย
จากกว่าผมว่าต้องมีถึงสี่สิบ
ก็ก็คือใส่ไปเนี่ยไม่ยกจริงแต่มันไม่เร็ว
โอกาสเร็วมันน้อยลง
ซึ่งซึ่งยังไงก็เจ็ดสองเจ็ดหนึ่งถ้าใส่หางแต่ถ้าเราวิ่งด้วยการที่ไม่ใส่หางเราจะได้รู้มากกว่า
ไม่ยกอ่ะผมว่ามันจะเร็วกว่าเพราะตัวมันเบา
ก็เลยเลือกที่จะไม่ใส่เออ
พยายามจะไม่ใส่เพราะป่าเองก็ไม่อยากจะใส่ด้วย
เอาป่าก็ไม่อยากให้ใส่ป่าแดงก็ไม่อยากให้ใส่อยู่แล้วใช่ไหมเออเออเออก็จะได้รู้เพราะคนคอมเมนต์เยอะมากเลยเออลืมถามมันเนี่ยได้แล้วโอเคเข้าใจแล้ว
ป่าก็ไม่อยากให้ใส่
มันทุกวินาทีมันสำคัญ ในการแข่งเนี่ยเสี้ยววินาทีนะครับ เราพยายามจะทำให้รถเราเบา แต่ถ้าเกิดเราจะใส่ wheelie bar เข้าไปอีก สี่สิบ กิโลเนี่ยแรงม้าที่เราเพิ่มมาระดับ สามสิบสี่สิบ ตัวเนี่ยมันอาจจะไม่มีผลเลยก็ได้ มันอาจจะพาน้ำหนัก สามสิบสี่สิบ โลเนี่ย ไม่มีผลเลย เพราะฉะนั้นนี่คือข้อแรก ข้อที่สองก็คือป๋าแดงแบ็ค Dragmaster นะครับ คนที่สร้างเฟรม คนที่ออกแบบ คนที่คำนวณเนี่ยเขาก็แนะนำว่าเขาไม่อยากใส่ เพราะ wheelie bar เนี่ยลักษณะมันจะมีสองแบบนะครับ ก็คือเป็นสองล้อ กับเป็นหนึ่งล้อแบบนี้นะครับ หมายความว่าการ setting ทุกครั้งเนี่ยก่อนที่เราจะ take off ออกไปเนี่ยมันจะต้องมีการวัดระยะ มันจะต้องมีการทำอะไรที่แบบต้องวัดทุกครั้งอะ่ะ แล้วถ้าเกิดการเซตไม่ดี สมมุติเราเลือกใช้ wheelie bar แบบหนึ่งล้อใช่ไหมครับ เวลาเราเซตไม่ดีเซตไม่ได้ center แล้วรถ take off ออกไป มันอาจจะดันให้รถพลิกได้ หรืออาจจะทำให้ frame ช่วงหลังเนี่ยมันเสียหายได้ นะครับ อันนี้คือเหตุผลที่เราไม่ใส่ wheelie bar หรือว่าไม่ใส่กันยก เดี๋ยวเดี๋ยวเรา insert รูปยกต่างๆไว้ให้นะ ซึ่งแม่งยกเยอะมาก ซึ่งการยกแต่ละครั้งเนี่ย บอกเลยว่าหัวใจของเราเนี่ยมัน มันสั่นสะเทือนนะครับ เพราะรถรถแบบนี้มันเป็นรถมูลค่าสูง มูลค่ามันสูงคันหนึ่งแบบมูลค่าเหมือนที่เพื่อนๆรู้ว่ามันหลายล้านมาก เพราะนั้นถ้าโครงมันบิด หรือมันจะต้องกลับไปขึ้นแท่น ต้องกลับไปทำไป balance weight ใหม่เนี่ย ทุกครั้งมันมีค่าใช้จ่ายหมด เพราะนั้น เวลายกเราก็ใจเสียเหมือนกัน เรามาถึงใน step ที่เราไม่สามารถที่จะ setting ม้าทั้งหมดในระดับ ที่เราไม่ฉีดเนี่ยระดับพันห้าพันหกเวลาเราออกเนี่ยเราไม่สามารถเซตแบบให้มันไม่ยกได้แล้วนะครับ มันคือเราไปถึง limit ของของ frame มันแล้ว หมายความว่า หลังจากเนี้ย มีความเป็นไปได้สูงมากๆนะครับ เราจะไม่ได้เห็นรถใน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 ใด ในในรูปแบบนี้แล้ว ในเนี้ย body นี้เผลอๆจะไม่ได้เห็นแล้วนะครับ นัดแล้วก็ทีมช่างรวมถึงคนที่ทำ frame เริ่มที่จะ ร่างร่างพิมพ์เขียวง่ายๆครับ ก่อนที่เราจะขึ้น frame เนี่ยเราจะเริ่มร่างพิมพ์เขียวกันก่อน มีความเป็นไปได้ว่าเรามีสองทางเลือกครับ คือขึ้นใหม่ ขึ้นใหม่ทั้งตัว กับส่วนที่สองนะครับ คือเราจะยึดบางส่วน ยึดบางส่วนในในในตัวในตัว frame เนี้ย เราอาจจะขยายออกไปครับประมาณ สามสิบ เซนหรือ สี่สิบ เซนแล้วแต่นะครับ แล้วแต่ หมายความว่า ตรงเนี้ยฐานล้อเราเนี่ยปกติฐานล้อเราอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับ เราจะขยับออกไป เฟืองท้ายเราจะมาอยู่ตรงนี้ มันจะมาอยู่ตรงนี้ครับ แล้วเราก็จะไปต่อเพลากลางเพลากลางปกติเนี่ยเราใช้เพลากลางสั้นของมันแค่นี้ครับ หมายความว่าออกจากเครื่องถึงล้อเลย ทีนี้เราจะไปขยับ ก็ถ้าทำเสร็จแล้ว body นี้ก็อาจจะไม่ได้เห็นแหละ ตัวกระดองนี้ก็จะไม่ได้เห็นอาจจะทำใหม่ นะครับ ทีนี้ พอเราขยายช่วงล้อไปแล้วเนี่ย ปัญหาที่เราเห็นว่าโน้ตนัดไปสนามไหนอ่ะแม่งก็คือเขาเรียกว่าสายการบินโน้ตนัดอ่ะอาจจะไม่เห็นละสายการบินแม่งอาจจะปิดไปแล้วคือแม่งอาจจะไม่ยกแล้วมีความเป็นไปได้ที่มันจะไม่ยกนะครับ เพราะว่ามันน่าจะเอาลงได้หมด ในระดับม้าแบบพันกลางๆขึ้นไปเนี่ย ก็ ต้องอาจจะได้เห็น body เนี้ยที่งาน Souped Up เลย Souped Up คือเราจะทำให้ทัน ก็พยายามจะใส่ งบประมาณใส่ทีมงานใส่พลังอะไรเข้าเข้าไปให้หมด แล้วก็เหลือเวลาที่ ที่เราคุยกันนะครับ ถ้าเราทำเสร็จทัน Souped Up จริงๆ ก็คือเรียกว่างานร้อนมากๆ งานที่งานร้อนจริง ๆ นะครับ ก็ขอให้ เอฟ ซี นะครับทุกคนหรือว่าเพื่อนๆเนี่ยให้กำลังใจทีมเราด้วยว่าเรากำลังก้าวไปสู่การเปลี่ยนแปลงที่ไปเท่ากับความทันสมัยกับทีมอื่น และเทคโนโลยี frame เท่ากับทีมอื่นและซึ่งตอนนี้เราเราตามหลังเขาอยู่ เราแบกน้ำหนักอยู่แล้วก็ช่วงก็สั้นกว่า แต่เดี๋ยวหลังจากนี้เราเราจะลองขึ้นไปขยับไปดูว่า เอ๊ะถ้าเราไปในระดับเดียวกับทีมอื่นแล้วเนี่ย เราจะสามารถทำลาย เวลา หก วินาทีได้ไหม ซึ่งเราคาดหวังว่าเราจะทำได้ เพราะว่าใน body เนี้ยที่เราหนักกว่า เราสั้นกว่าเราก็วิ่ง เจ็ดจุดศูนย์ มาแล้วนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราทำให้มันขับง่ายขึ้นเอาม้าลงพื้นได้หมด แล้วไม่ยกล้อไม่ต้องไม่ต้องชักคันเร่งไม่ต้องต่อเกียร์กลางอากาศเราอาจจะได้เห็นเลขหกได้ง่ายขึ้นเพราะว่าตอนนี้เครื่องเราถือว่าคือ boost แปดสิบแรงม้าพันหนึ่งเนี่ย มันไม่ธรรมดานะครับเพราะเราแข่งจริงหนึ่งร้อยยี่สิบแล้วฉีดด้วยผมคิดว่าโหแรงม้า แรงม้าคือขึ้น dyno ไม่ได้ก็ฝากขอให้ทุกคนนะครับเป็นกำลังใจให้กับทีม Note and Nut Autocars Rayong ด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาติดตามกันว่าหน้าตารถคันนี้จะเปลี่ยนเป็นในในแนวทางไหนแล้วผลงานเมื่อทำแล้วจะออกมาดีแค่ไหนนะครับขอบคุณครับ